เยอะมากเลยพี่โจ
เออยืดเยอะ
เราเนี่ย
พ่อมากินไปเกลี้ยงชามไม่เหลือแม้แต่เส้น
มีโอกาสถ้ากระเด็น
ใช่
ซื้อที่ไหนเหรอคะตัวเนี้ยค่ะขายเท่าไหร่คะพูดสิ
นี่เหมือนกัน ก็มากินนมเกลี้ยงขวดเลย
ให้กินให้กินอยู่นั่นเชงเง้อมองประตูอยู่เนี่ย เมื่อไหร่พ่อแม่จะกลับ
ยายมาเอาไปดิ
ซาบีน่าซีเลตแพนตี้
กินน้ำคำหนึ่งได้ไหม
ยายมาเอาไปดิ
กางเกงชั้นในสัมผัสเนียน
โอ้ย ยากิน
ยายมาเอาไปดิ
นุ่ม
ยาก่อน
ขมคอจนทีแล้ว
นวัตกรรมเฉพาะของซาบีน่าเนื้อผ้านุ่มสบายผิว ระบายอากาศได้ดี ถักทอแบบขึ้นรูปทั้งตัวไร้ตะเข็บข้าง เรียบเนียนไม่ระคายเคือง คอเป้าไร้ตะเข็บ ขอบเอวสูงไร้ยางกดทับ
ยาย
อกกระชับสรีระ
ยายเขากวักมือเรียกยายเห็นป่ะนี่
อีกขั้นของความสบาย
ยายเห็นไหมยาย
ซาบีน่าซีเลตแพนตี้
อ่า นะ กวักมือเรียกไม่เห็น อ่า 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 กวักมือเรียกแล้วไม่เห็นเนาะต้องส่งเสียงด้วย อืม อืมโอ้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 
ลี่จูสาวน้อย9 เดือน ลี่จูสาวน้อย9 เดือนเด้อ
ไหนหน้าเลยนะ
กำลังรู้
หันมา
กำลังสน
คุยเลยวันนี้
ใจ
หันมาดูแม่
ใครอ่ะคุยกับย่า
หันมาดูหน่อยยาย
ถ่ายวิดีโอ
ย่าสวยไหมย่าโหเหมือนผู้หญิงไหมย่า
แต่ยาว่าไม่
เอาไป
เพราะย่าใช้แพนทีน
ต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่ไหมเนี่ย
ลุกไม่ได้เลยเนี่ย
ผสานไมโครโฟมวิตามิน
เปลี่ยนเสื้อไหม
นะ
เปลี่ยนเสื้อไหมเนี่ย
ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก
ย่าจะเช็ดตัวป่ะไม่
โทษด้วยครับ
เเช็ดเลยเ
ได้เช็ดเลย
ได้ไม่หงอโชค
ก็บแมมเบอร์
มาเร็วโอ้ยใช่แพมเพิร์สอยู่